วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดี ได้พระครูบาอาจารย์ได้มาฉัน
ได้มาพบเพียงกัน
ที่แม่สะกั๊วะ วันนี้มีผัดเผ็ดไก่มีทั้งไก่ เป็นตัว
ถ่ายตัวสด
ก็ถือว่า วันนี้เป็นสิริมงคลของวัด ก็ได้ ขึ้นชื่อลูกศิษย์มานั่งรออยู่ ก็รู้สึกว่าจะเป็นอากินตายลูกศิษย์ก็ปลงแล้วว่าจะ
ลูกลูกศิษย์กำลังนั่งน้ำลายไหลอยู่ กำลังนั่งน้ำลายไหลอยู่เลย
ลืมถ่ายรูป
เรียนถ่ายรูป
จะฉันดีจะกินดีก็
จะหมดแล้วจะขับรถแล้ว เดี๋ยวได้ของเย็นนะถ่ายรูปจะหมด
อนุโมทนาบุญกับพระด้วยเนี่ยลูกศิษย์ก็มีความปรารถนาดีวันนี้ถวายทั้งมะม่วงถวายอะไรสารพัดนะ
ถ่ายรูป
ทำให้เกิด วันนี้วันนี้ก็เป็นมงคลนะพระมีตั้งทั้งหมด
จะหมดเรียบร้อยแล้ว
เจ็ดลูกโอ้โหวันนี้ถือว่าฤกษ์ดีมาก นะวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญให้แก่ท่านทุกคนที่ ได้ศรัทธาบริจาคปัจจัยเพื่อเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์งานนี้ก็เอาไปซื้อไก่ซื้อพวกนี้มา ขอโมทนาบุญแก่ญาติโยมที่ท่านได้
กินไหนกินมัน
อนุเคราะห์พระ สาธุการด้วยกันทุกคนขอให้ท่านได้พ้นทุกข์พ้นภัยพ้นวิบัติทั้งหลาย ตลอดไปเถิดสาธุ
แต่ไม่ออกครับ